สวัสดีค่ะ วันนี้จะพูดถึงสะพานมรณะที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เราจะเริ่มกันที่สะพานข้ามแม่น้ำแควในตัวจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อันนี้เป็นหัวรถจักรซึ่งจอดอยู่ตรงสถานีรถไฟสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ ยังใช้ได้อยู่ ยังเอาออกมาวิ่งทุกปีในช่วงเดือนธันวานะคะ ในตอนที่ช่วงที่มีงานสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ อันนี้ก็เป็นรถไฟลำเลียงนะคะลำเลียงของที่จะไปใช้ในการสร้างสะพานเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2นะคะ สถานีรถไฟข้ามแม่น้ำแควอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรี เส้นทางมรณะ เส้นทางรถไฟมรณะเริ่มจากจังหวัดราชบุรีนะคะ แล้วก็มากาญจนบุรีแล้วผ่านไปเรื่อยๆจนถึงประเทศเมียนมาเลยนะคะ มีความยาวของสะพานของทางรถไฟมรณะนี้ก็ประมาณ 415 กิโลค่ะ จากราชบุรีถึงเมียนมานะคะ สะพานนี้สร้างมาประมาณปี 2486 ก็ประมาณสงครามโลกก็ประมาณเกือบจะ 80 ปีแล้วนะคะ แต่ก็สะพานนี้ก็เคยพังขึ้นค่ะเมื่อสมัย 2487 ตอนนั้นถูกทหารพันธมิตรโจมตีนะคะ สะพานข้ามแม่น้ำแควนี้สร้างถูกสร้างขึ้นจากทหารพันธมิตรนะคะ ซึ่งตอนนั้นตกเป็นเชลยศักดิ์ของญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็จะมีชาวมาเลเซีย ชาวจีน ชาวอินเดีย ชาวอะไรที่เป็นกรรมกรที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยช่วยกันถูกเกณฑ์เข้ามาช่วยกันสร้างสะพานมรณะนะคะ อันนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ เป็นแม่น้ำแควนะคะ ที่ไหลผ่านมากลางเมืองมาจากต้นน้ำเป็นแม่น้ำต้นน้ำจริงๆเนี่ยจะอยู่ในพม่าประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มาเป็นแม่น้ำแควใหญ่แควน้อย แล้วก็ไหลมารวมกันที่ในเมืองตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควนี้นะคะ ตรงสะพานนี้ก็จะมี งานประจำปีทุกปีค่ะ ในช่วงต้นเดือนธันวานะคะ เพื่อนๆเคยมาเที่ยวมาชมกันไหมคะ สะพานข้ามแม่น้ำแควนี้ก็เคยถูกทหารพันธมิตร มาวางระเบิดนะคะตอนทำให้ญี่ปุ่น ต้องยอมแพ้สงครามค่ะ ตรงนี้เป็นสะพานมรณะนะคะ ทางนี้ ยังอยู่และซ่อมแซมอยู่เรื่อยๆ รถไฟก็ยังวิ่งได้อยู่ ตรง ทางเส้นทาง รถไฟสายมรณะนี่ตรงนี้ช่วงนี้จะเป็นถ้ำกระแสค่ะ ถ้ำกระแสสามารถเข้าไปเที่ยวได้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในถ้ำ กระแสกันนะคะ ไปกราบบูชาองค์พระพุทธรูปที่อยู่ในถ้ำค่ะ แล้วเราก็จะไปที่บ้านของเรา ที่อยู่ริมแม่น้ำแควนะคะ ขอบคุณและสวัสดีเพื่อนๆค่ะ